สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มากินขนมจีน เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ น้ำยาขนมจีนวันนี้ มันไม่ใช่เป็นน้ำยาครับ มันคือ นี่ครับ แกงหอยจูบหอยขม นี่ ครับ หอยจูบหอยขม <laughs> ไม่มีอะไรครับ คืออยากกินขนมจีนแต่นี่มีน้ำยา พอดีมีแกงคั่วหอยขมก็เลย ตักราดซะเลย นี่ขนมจีน ทำไปทั่วแล้วครับอยากกินก็ทำเลยครับ เราไม่จำเป็น ขนมจีนกินอะไรก็อร่อยครับ ครับ ขนมจีน เนี่ย แกงคั่วหอยขมหอยจูบ ครับ
มันเหมือนก็เลยเวลาน่ะ นอนไม่รับเดี๋ยวหมด
หอยขมหอยจูบแล้วแต่จะเรียกครับ
บ๊ายบายนะ
ครับ ขนมจีน กับแกงคั่วหอยขม อร่อยครับ ขนมจีนแกง หอยขม อร่อยครับ ก็อร่อยแบบแปลกๆแบบงงๆ นี่ครับขนมจีน หอยขม
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยกล่าวภายหลังผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีหอบพวงมาลัยไหว้ขอโทษแต่งตั้งที่ปรึกษาชาวจีนสะเทือนมหาดไทยว่าตนไม่ได้อึดอัดแต่ท่านมาเพราะคงเห็นตนให้สัมภาษณ์ว่า
อร่อยกินเลยครับ
ซึ่งท่าน